ตอนนี้เราก็จะมาเล่นเกม City U นะคะ นี่คือตัวเราเดี๋ยวเราต้อง ตอนนี้นะคะเราต้องเปิดแชทกับน้องตาก่อน ก็คือเพื่อนเราเนี่ยแหละ ก็คือพี่นาว เดี๋ยวรอรับสายนะคะ อืม ก็รับสายแล้วนะคะ
ฮัลโหล
อัดอยู่ อัดอยู่
อ้าว มันก็ติดเสียงเพลงพี่อะดิ อ่ะติดเพลง
โอเค ตอนนี้อยู่ไหน
อยู่บ้านครับ เดี๋ยวไป เออ ไปไปบ้านผีสิงได้อ่านั่นนั่นไหนวะ
แนนสาม
นั่น นั่นสามนั่นสามเลขหลอนดี
เออมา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  ตาตาตาทิ้งกันมากามาเต ตอนนี้นะคะเราก็รอมันโหลดอยู่นะคะ นี่ใครมาแบบ
เดี๋ยว เราค่อยไปแนะนำตัวตอนอยู่ในห้องผีฮะ เปิดเสียงหลอนๆด้วย
ฟึบ
โอเคนะฮะ เดี๋ยวพี่บอกรหัสห้องนะ
อ๋อ
รหัสสอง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 สี่ตัว โอเคไหม
สองสิ โอเค อันนี้นะคะ
ชื่อห้องชื่อห้องสิบสามสิบสามสิบสามไม่เอาชื่อห้องสิบสามดีกว่า
สองสี่ตัวใช่ปะ
ยังไม่สร้างเลย
อ่าฮะ
เอาห้าดาว
โอ้เยอะไปปะอันนี้นะคะเพื่อนก็ส่งข้อความมาไม่ต้องไปสนใจอะไร
สอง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 สี่ตัวนะ
งืม สั่งเหรอ
อ่ะฮะ
น้องแมวนะคะ
ได้ยินเสียงหลอนๆปะ
ยังสองสี่ตัว
อู้เอ้ย หมาได้ยินเสียงหลอนๆของจากเนาะจาก <laughs> จากไมค์เขามา
เออ นี่ละนะคะ แล้วก็จะเข้าไปในบ้านผีสิงนั่นเอง
เข้ามาแม่งไม่เล่นนะ หมาเปิดเสียงเพลงด้วย มันจะได้หลอนๆลองพูดแบบ โหลดยัง
แป๊บค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในบ้านผีสิงแล้วเราไปแนะนำตัวกันเลย เดี๋ยวขอกดถูกแป๊บนึง ค่ะ ไปของ
หมา หมาจะแนะนำตัวก่อนหรือจะให้แมวแนะก่อน
ให้แมวแมวดีกว่า แมวแมว เดี๋ยวหมาเดินออก
<coughs> สวัสดีครับ เออฉันชื่อ
เปิดเสียงก่อน
แอปเสียงหาป้ามึง เอ้ย เออชื่อในเกม City U ของแมวนี่ชื่อน้องแมวนะคะ ถ้าเรียกแบบเออเรียกแบบเล่นๆใน City U ก็เรียกแมวก็ได้ถ้าใครยังไม่รู้จักชื่อแต่ว่านามแฝงชื่อนาวนะคะ เออแล้วก็ เอิมเชียร์ค้นประวัติไม่ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันเสร็จแล้วก็ค่อยออกไปคุยกันที่อื่นได้นะ หมา
อืม
หมาพูดครับ
ค่ะ น้องหมาค่ะก็เป็น เอ่อ เป็นแฝดกับน้องแมว แต่ว่าคนอื่นนะคะ จะสังเกตว่ามันแตกต่างกันลิบลับเลยนะคะ ก็ คือเพราะว่าที่แตกต่างกันเนี่ย อุ๊ย น่ากลัว ก็เพราะว่า <laughs> เรา เออเราเป็นแฝดกันแต่ว่ามันจะเป็นคนละแนวนะคะ แฝดคนละฝาก็หน้าตาไม่เหมือนกัน แต่ว่าออกคล้ายๆกันหน่อยนะคะ คนนี้ก็จะเป็นแนวหวานๆประเภทซึ้งๆ ส่วนคนคนนี้นะคะก็จะเป็น เป็น เป็นใครอะ เป็นประเภทน่ากลัวน่ากลัวนะคะ ก็ชื่อ ชื่อ ชื่อใน City อยู่นี้นามน้องหมาคู่กับน้องแมวนะคะ ก็เป็นแฝดกัน แต่ว่านามแฝงนะคะ ก็ ก็ชื่อน้องฝ้ายค่ะ และชื่อจริงไม่บอก โอเค แค่นี้แหละ
อือฮึ
เปิดเสียง เปิดเสียงแล้วนะ
ฉันว่าแกน่าจะเปิดตั้งนานแล้วนะ
จริงๆเดี๋ยวเราก็น่าจะเข้าไป เราเข้าไปกันเลยสองคนนะคะ อ่ะ
ห้าดาวไว้นะสองคน
เอ้ย ไป ไปเล่นเฉยๆ อันนี้เรามาแนะนำตัวท่านผู้ชม
เล่นให้แพ้อะนะ
อืม เพื่อนส่งมา
สวัสดีครับ ป้า
ฮะ
พี่กดเล่นแล้วนะ
สี่
อุ้ยโทษโทษ
โอ้ย
เออเดี๋ยวพอเล่นปุ๊บชื่อเพื่อนข้างล่างมันหายไปอะ
มอนลามอนเน่
เสียงแหลมแซ่
ลามอนเน่แก๊กแก๊กแก๊กเอ็กเอ็กเอ็กเออเออ อืม
ไม่ต้องหานะรอเวลาหมด ไม่เอาต้องเดินไปหาของ
อ่านเอา
อ่ะเดี๋ยวเขาจะพาเล่นชนะให้ดูแล้วกัน
ถุยสองคน
ถ้าถ้าเราหาเนี่ยมันลดตั้งหกอ่ะห้าดาว
ผีกว่าผีด้วยเหรอ
ไหน พูดอะ
ตอนนี้นะคะ ภาคแรกเราก็จะติดตามน้องแมวไปก่อนนะคะ
โอ้ยมึก หมาคะคุณ กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกินเค้กก่อน หาบันไดเทียนเทียนบันไดแล้วก็หุ่นอะ จอดรถอะ ห้องละสามสิบ วัตถุ เอ้ย แกเข้ามาดิ หา หาไม่มา ฮัลโหลหมาไม่พูดอ่ะ
พูด ได้ยินอยู่ เดี๋ยวเราต้องติดตามน้องแมวก่อนไง ภาคแรก
มันช่วยหาก็ดีนะ
อืม แต่ว่าเมาส์มันจะไปกับจอไง
ไม่เป็นไรงั้นไม่ต้องหาก็ได้ เขาพาหาทีละห้องทีละห้องเค้กของเขาหมดโอเคพอแกไม่หาแกไม่ต้องหาแกไม่ต้องหา ตรงนั้นเขาหาแล้วหาไปทำไมเปลือง ระวังเลือดลดด้วยลบทีละหก
โอ๊ย ทำไมลบทีละหกล่ะ
ห้าดาว
แม่ง อืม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 
ห้องละสามสิบพลังงานนะเนี่ย And I จะตายแล้วเกือบดีนะกดทันอ่ะเมื่อกี้พลังงานเหลือหกพอดีถ้าเขาหาเมื่อกี้เดทแน่ โชคดีกดทัน เอาแกอย่าไปหาซ้ำดิเปลืองพลังงานเปล่าๆเด็ก ที่ชิแลนด์เด็ก
ป๊าดกินไปตั้งสองเค้ก นี่ใส่มันดิ
ห้องละสามสิบพลังงาน เลขสิบสอง
ลองใส่เลขมั่ว
ง่าย
ได้แล้วเหรอ โห
อ้าวกำกดผิด ได้แล้ว ได้แล้ว
อยู่ไหนอะ
ห้องนาฬิกา
ห้องนาฬิกาไหนอยู่ไหน
ก็ห้องที่แกอยู่เมื่อตะกี้อะ ไอ้โด เขาเดินเข้ามาไอ้ตรงข้างหลังนาฬิกาห้องไฟฟ้า ระวังเลือดมึงหมดด้วยนะ
นี่เลือดเรารู้สึกว่า
โอ้ยแพ้ช่วยอย่างนี้เย้ วิผี อย่าไปมันเป็นผีนะคะ
เกือบไปแล้วเนี่ย
ห้องนั้นมีผีนะคะคุณเธอ ระวังเลือดหมดนะคะคุณเธอ
ว้าย
ไปผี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 
<laughs> แล้วก็
โอ้ยแม่งโดนแดกอ่ะ
เจอ
ผีไม่หาแม่ง
ทำไงอะหากันไม่เจอแล้วเนี่ย ได้ถ่ายแต่คุณน้องหมาแล้วนะคะทีนี้
พี่อยู่ไอ้ห้องนั้นน่ะ
ฮะ
ห้องเปียโนอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปแต่จำทางไม่ได้อะ ไม่แน่ใจนะ
ห้องเปียโนอยู่ฝั่งสมมตินะพอเราเกิดปุ๊บมันอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆแล้วเราเจอ นี่ไงเจอแกละ
อ๋อแกเดินมาดิเมื่อกี้
เขาเดินไป
อันนี้นะคะเราก็ทำภารกิจทำ quest คลิกปุ่มให้เป็นสีแดงทั้งหมด
ลงก็ติดนะ
ชุบ
เฟซบ้าเฟซบอฮาเลยป่ะ
ชุบ ก็ quest แปลว่าภารกิจไง
เพจว่าภารกิจ
อันนี้เราทำไม่ได้อะ อยู่ไหนอะ
หาสิ เท่กว่าจะหาได้ เอาอันไอ้เตามันมีด้วยเหรอ
มี
อ้าวเพิ่งรู้ คลิกบนปุ่มเพื่อเปลี่ยนสีปุ่มให้เป็นสีแดง ไม่น่ายากเลย
ยากนะ
เพราะพี่ไม่เคยทำอันนี้เนี่ยทำได้หมดทุกอย่างไม่เคยเล่นอันนี้ ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่านี้มันมีด้วย ผีมาแล้วบอก
มาละ
จริงอ่ะ
ไม่
อีดอก ข้างล่างแดงหมดแล้ว เหลือข้างบน
อืม
อุ๊ยเมื่อกี้มันเหลืออันเดียวอ่ะ เหลืออยู่สองอันทำไงดี ยากนะ ไม่เคยเล่นอันนี้ เหลืออยู่สองอัน ผมไม่ได้
เฮ้ยผีมา
ไม่เชื่อ
นั่นไงอยู่ข้างหลังพี่จ๋าที่มันแวบๆอยู่อะ
มันว่ายังไม่ได้มาแล้วหน่อย ไม่เชื่อ ไปห้องอื่นเถอะ
อืม
ฟ้า อยากเล่นอยู่พอดี
มันเล่นยังไงเขาไม่เคยเล่นอันนั้น เขากดแล้วมันไม่ได้อะไรเลยอะ เตาไฟฟ้านั้นทำอะไรได้นะ
ทำได้หลายอย่าง เย่ เห็นไหมแป๊บเดียวได้ละง่ายจิตใจ
มันเป็นให้ทำอะไรอะ
มันจะให้ปรับ มันจะให้ปรับอันสุดท้ายเป็นแบบเป็นเลขสมมติ ให้ปรับอันสุดท้ายเป็นร้อยยี่สิบประมาณเนี้ย
ทำไม่ได้
คล้ายๆแบบแบบใช้ใช้เลขคิดอะ
อืม
มันจะมีแบบสมมตินะถ้าเราเลื่อนนี้ปุ๊บมันจะติดลบ ประมาณเนี้ย
เดี๋ยวไปรอห้องเปียโนก่อน
คิดเหรอจะผ่าน
อ้ายผี โอ้ยโชคดี อยู่ไหนอะ
ห้องที่มีขวดแจงอะ
เขาอยู่ห้องน้ำ
ระวังพลัง ระวังพลังรถ อยู่ห้องน้ำก็เดินลงมา
มา
แล้วก็จะเห็นห้องสมุด ถ้าอยู่ห้องน้ำมาเดินลงมามั้ง
แล้วไงต่อ แล้วก็เห็นห้องยา
เกต เกตหมดแล้วอะ
อ้าย
เกตหมดละ
เอา
มา มาห้องศูนย์กลาง
เขามาเขาอยู่ห้องแรกอะ ห้องรถละ อยู่ห้องไหนเออ
ห้องศูนย์กลาง
เนี่ยเจอพี่ตาละ
กลับไปห้อง กลับไปห้องศูนย์กลางอะเร็ว
ไปทำไม
มาก่อนเถอะ เมื่อกี้เรียกใครตา หืม เตรียมตัวจะตายหรือยัง
ฉายาแกไงไอ้ตา
เย้
ตายแล้วเหรอ
อือฮะ
อ้าว
อันนี้ไม่ต้องเอาโพสต์ลงนะ
อื ม
อันนี้ไม่ต้องเอาโพสต์ลงนะ เอ๊ะ
โอ้ ปิด เสียงนี้ไม่มันเลย พับรายการก่อนนะคะ